ดีค่ะ วันนี้จ๋าก็มากับน้องๆอีกนะคะ ข้าวปั้น ไอ้ตัวเล็กไข่ตุ๋นไข่ดาวค่ะ ส่วนไส้กรอกก็ไม่ยอมมานะคะ น้องๆก็อยู่โน่นเลยค่ะ จะออกถนนใหญ่ไหมนั่นน่ะ จ๋าก็เดินตามน้องๆมานะคะ ก็ทำงานเหนื่อยแล้วมาเดินออกกำลังกับน้องด้วยก็ยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีก ก็เลยหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะมาเดินกันเงียบๆ ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไร นี่พอหยุดพักเหนื่อยแล้วก็อ่ะ สักหน่อยหนึ่งนะคะ ล้าจริงๆค่ะ ก็มาชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่มันสดชื่นสักหน่อย ก็เดินไม่ไหวอีก เก็บแรงไว้เดินกลับดีกว่านะคะ พระจันทร์ มาแล้วค่ะ มาแล้ว น้องๆกลับมาหาจ๋าแล้วนะคะ ไม่ได้ออกถนนใหญ่ ไอ้ตัวเล็กวิ่งนำหน้าเลย ตัวอื่นมีแวะ ตัวอื่นมีแวะ แต่ตัวเล็กวิ่งมาหาจ๋านะคะ จะวิ่งกลับไปหาเพื่อนๆไหม ไอ้ตัวเล็ก ไปไหนมาลูกไปไหนมา ไอ้ตัวเล็กไปไหนมา โอ้ลิ้นห้อยเลย ลิ้นห้อยเลย ไปไหนมาลูกไปไหนมาหืมโอ้ย มานี่สิมานี่สิไปไหนมาลูก วิ่งเล่นนะคะ <laughs> เขาก็วิ่งเล่นหาจับนกจับหนูจับธรรมชาติของเขานะคะ พวกนนยังไม่มาเลย ยังจับกลุ่มก้อนกันอยู่ เขาก็มีโอ้ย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 จ่าเห็นนกบินจ่าเห็นนกบิน นี่นี่นี่โอ้ยจ่าเห็นนกบินนะคะ โอ้ยนะธรรมชาติ ธรรมชาติจะบำบัดทุกสิ่งนะคะ ตอนนี้จ่าก็เมื่อยมากก็รอให้ธรรมชาติบำบัดอยู่ค่ะไข่ดาววิ่งมาแล้ว ไข่ตุ๋นข้าวปั้นแวะนะคะ ไข่ดาวแวะไหม ไข่ดาว ไข่ดาวเอ้ย <laughs> นกก็ยังเกาะอยู่นะคะ ข้าวปั้น ข้าวปั้น โอ้ย ไข่ดาวไข่ตุ๋นวิ่งมานะคะ อ๋อ ไปไหนกันมาลูก ไปไหนกันมา เบาๆลูก เบาๆ เบาๆ วิ่งกันเบาๆ เล่นกันเบาๆลูก โอ้ เล่นกันเบาๆ เล่นกันเบาๆนะลูกนะ เดี๋ยวถ้าเล่นกันแรงๆอ่ะ จ๋าไม่พามาเที่ยวนะลูก ถือว่าไม่รักกัน <laughs> เอ้ย โอ้ย อุ้ย เบาลูก เบา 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 เดี๋ยวจ๋าหงายหลังลูก เดี๋ยวจ๋าหงายหลัง โอ้ย <laughs> ต้องนั่งลงเลย ทำไมอะลูก ไม่อะ หืม ไม่ ดูที่นี่อะไรมาติดเหนียวๆอยู่เนี่ย หืม อะไรติดเหนียวๆ ยางอะไรลูก หืม โอ้ย จ๋าหุงข้าวเผื่อไว้แล้วลูก จ๋าหุงข้าวเผื่อไว้แล้ว วันนี้มีต้มข้อไก่ด้วย ต้มเปื่อยแล้วด้วย เดี๋ยวคืนนี้กินกันนะลูกนะ เออ ไปวิ่งเล่นยัง ไปวิ่งเล่นยัง ไปวิ่งเล่นกันไป <laughs> ลิ้นห้อยเลย ลิ้นห้อยเลย เออ ตุ่นนะ โอ้ย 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 ดีๆ ลูก เดี๋ยวจ๋าหงายหลัง โอ้ย น้องเขาจะมีพละกำลังที่แรงนะคะ <laughs> บางทีเราก็ไม่ไหว อย่างจะเห็นน้องวิ่งมานี่ แบบว่าจะพุ่งใส่จ๋านี่จ๋านั่งเลยแหละ กลัวค่ะ ไม่ไปเล่นกับเพื่อนๆเขาเหรอลูก หืม หืม ไม่ไปเล่นเหรอ ไข่ตุ๋นรอดูวิวใช่ไหม ชมวิวใช่ไหม วันนี้ก็ คลิปนี้ก็น่าจะจบอยู่กับไข่ตุ๋นนี่แหละค่ะ เพราะตัวอื่นเขาก็ไปแล้วนะคะ วิ่งเล่นกันแล้ว ส่วนไข่ตุ๋นก็อยู่กับจ๋านะคะ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น <laughs> บอกสิ คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะ ขอจบคลิปเท่านี้นะ ไปเจอกันใหม่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เอ้ย สวัสดีค่ะ